สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tleks Channel ครับ คลิปนี้ครับก็เรียกว่ามากับการรีวิวนักเตะครับอย่างมาโกแวตติแพ็คของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนะครับก็ตัวนี้ครับหลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับอัพตันครับจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า สำหรับคำว่า ซี เอ็ม เอฟ มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับผมแต่ถ้าลองขยับแวรัตติครับไปเล่นแบบกองกลางตัวรับ ดี เอ็ม เอฟ ครับจะอยู่ที่ เก้าสิบสอง นะก็สามารถเล่นได้นะครับแล้วก็ถ้าปรับไปเป็นตัว Playmaker นะครับกลางรุกเนี่ย แปดสิบหก ถ้าลองปรับไปเป็นปีกขวาดูนะครับ เจ็ดสิบเก้า เรียกว่าผมว่ากองกลางนี่แหละดีสุดแล้วเกี่ยวกับแวรัตตินะครับส่วนในเรื่องของ detail นะครับรายละเอียดเนี่ยส่วนสูงครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับเวอร์ชันยี่สิบแปด ปี เป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าขวานะครับ player cost ก็ไม่เยอะนะครับแค่ สี่สิบเจ็ด เท่านั้น และก็เลเวลดันนะครับเลเวลยี่สิบเอ็ด ครับส่วนในเรื่องของค่าพลังภายในเกมครับต้องบอกเลยว่าเป็นกองกลางที่ทำเกมดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความเร็วอยู่บ้างนะครับมี balance แล้วก็มีการเล่นเกมรับที่ค่อนข้างโอเคด้วยนะครับผมแต่ก็มาเริ่มที่ความสามารถทั้งหมดของเกมรุกโดยรวมครับ หกสิบแปด ถือว่าโคตรน้อยมากๆสำหรับการเล่นเกมรุกนะครับ ball control นะครับการครองบอลนะครับ เก้าสิบสาม การเลี้ยงบอลครับ dribbling ก็ เก้าสิบสาม เช่นเดียวกันครับแต่การเลี้ยงบอลตามนะครับ tight possession ครับสูงถึง เก้าสิบแปด นะครับส่งสั้น low pass ก็เต็ม max นะครับ เก้าสิบเก้า ส่งไกลก็ตามมาติดๆครับ เก้าสิบเจ็ด finishing ครับการจบสกอร์เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ หกสิบหก การโหม่ง heading นะครับ ห้าสิบสาม แล้วก็ลูกฟรีคิกครับ เจ็ดสิบห้า นะครับและก็ในด้านของการยิงปั่นนะครับการยิงโค้งนะครับยิง curve นะแปดสิบหก speed ความเร็วนะครับ เจ็ดสิบแปด แล้วก็ speed ต้นครับ แปดสิบหก นะครับพลังการยิง แปดสิบสี่ นะครับ kicking power เนี่ยกระโดดจ้ำนะครับ หกสิบเจ็ด แล้วก็ความแข็งแกร่งครับ เจ็ดสิบสี่ นะครับ balance หรือว่าสมดุลนะครับก็ค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ เก้าสิบสอง ความอึดเนี่ย แปดสิบแปด ครับแถมเวรติครับสามารถเล่นเกมรับได้ด้วยนะครับทั้งหมดเนี่ย แปดสิบเอ็ด ball winning ครับการแย่งบอลกันเข้าปะทะนะครับ แปดสิบแปด แล้วก็แถมดุดันมาที่ แปดสิบเจ็ด นะครับผมส่วนในเรื่องของการใช้เท้าครับก็ต้องบอกเลยว่าสามารถใช้ได้สำหรับเท้าซ้ายครับแล้วก็ค่อนข้างแม่นยำด้วยครับฟอร์มตอนนี้ก็อยู่ที่ฟอร์ม C นะครับก็ต้องลุ้นครับว่านัดในหัวจะตั้งหรือตกนั่นเองนะครับและก็ในเรื่องของ skill passive เวรติครับเป็นกองกลางที่มาครบนะครับสิบ skill ครับจะมีพวก Marseille turn นะครับการหมุนตัวนั่นเองครับนอกจากนั้นครับจะมี Sombrero นะครับมี cut me and turn ด้วยนะครับการล็อกหลบนะครับแล้วก็มี one touch pass ครับมี through passing นะครับแทงทะลุช่องแล้วก็นี่ฮะ weighted pass ครับเกี่ยวกับการเปิดบอลนั่นเองนะครับไซก้อยก็มานะครับ outside curler แล้วก็ low lofted pass ก็มีด้วยนะครับ gamesmanship ครับเรียกฟาวก็ติดมาแล้วก็นี่ฮะ Fighting Spirit นะครับการมีมีหัวใจนักสู้นะครับวิ่งไม่มีถดถอยแน่นอนนะครับและก็ในเรื่องของสไตล์การเล่นจะเป็นตัวเชื่อมเกมแน่นอนครับนักเตะประเภทนี้ครับส่งบอลดีเปิดบอลได้แน่นอนเกี่ยวกับมาโกไวรัตตินะครับผม สำหรับมาโก แวร์รัตติตัวนี้ครับเรียกว่าอัพตันแล้วนะครับจะอยู่ที่ เก้าสิบห้า สำหรับคำว่า ซี เอ็ม เอฟ มิดฟิลด์ตัวกลางนะครับผมและก็คนนี้ครับเรียกว่าถ้าคุณผู้ชมคิดว่าอิเนสตานะครับเลโอเนลเมสซี่เนี่ยตัวเล็กแล้วนะครับคุณต้องดูคนนี้ครับมาโก แวร์รัตติครับนักเตะที่ตัวเล็กเอามากๆนะครับกับส่วนสูงครับสรีระร่างกายเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตร ซึ่งถ้าเอาไปเล่นจริงในเกมนั้นบอกเลยว่าเห็นความต่างที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆนะครับนี่อาจจะเป็นข้อหนึ่งที่อาจจะเป็นจุดที่คุณผู้ชมอาจจะไม่เลือกใช้นะครับเพราะว่าเป็นนักเตะที่รูปร่างเล็กสมมุติเลย ลูกเตะมุม บังเอิญเวรติตัวนั้นเนี่ย ประกบนักเตะที่โหม่งได้พอดีนะครับอันนั้นคือความเสียหายที่เยอะมากๆถ้าฝั่งตรงข้ามโหม่งเข้าเนี่ยบรรลัยแน่นอนแต่ถ้าโหม่งออกไปก็รอดตัวนะครับซึ่งความทั้งกระโดดนะครับทั้งโหม่งบอลเวรติมันไม่ได้เลยจริงๆนะครับอาจจะเป็นมิดฟิลด์กองกลางที่ถ้ากลางคุณแน่นพอนะสมมุติกลางรุกเป็นเควินเดอบรอยน์แล้วกันนะครับแล้วก็กลางรับเป็นวีเอร่าง่ายๆเลยก็จับเวรติไปยืนกองกลางได้นะครับหน้าที่ก็แค่ทำเกมนะครับส่งสั้นไปเปิดบอลทำเกมนิดๆหน่อยๆเป็นตัวที่คอยขับเคลื่อนระหว่างเกมรับขึ้นไปเกมรุกประมาณนั้นครับแล้วก็ผมขอพูดถึงเกมรุกเลยละกันถ้าเรื่องของการจบสกอร์นะผมก็ต้องบอกเลยว่าเวรติจบสกอร์ได้โคตรยากมากๆนะครับไม่ใช่ว่าผมยิงไม่ดีนะอาจจะมีลูกยิงดีบ้างแหละนะครับอาจจะเข้าลูกหนึ่งสองลูกอะไรเนี้ยแต่โดยรวมนะยิงเบามากๆนะครับแล้วก็จบสกอร์ได้แบบ ถ้าเรื่องของการยิงไกลนะนอกกรอบอะยิงผมว่าประตูรับสบายอะ แต่ถ้าลูกแบบจอดจอเข้าแบบทับ tap in สวยๆแล้วก็เข้าแบบเข้าฮอตสวยๆนะอย่างนั้นน่ะผมว่าไม่พลาดหรอกนะครับทั้งยิงโค้งก็ดีนะครับยิงไกลก็ดีเนี่ยผมว่าเวรติเป็นกองกลางที่เล่นเกมรุกได้ไม่ดีนะแต่ถ้าคุณผู้ชมมีแฟรงกี้เดยองหรือว่านักเตะคนอื่นที่เป็น box to box เนี่ยผมว่าเล่นดีกว่านะเพราะว่าสไตล์การเล่นของเวรติจะเป็นตัวเชื่อมเกมแค่นั้นครับได้แค่เปิดบอลทำเกมคล้ายๆกับตัว playmaker ก็ทำได้นะครับประมาณนั้นเลยสำหรับเกมรุกนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเลี้ยงบอลครับผมว่าเป็นนักเตะที่คล่อง เป็นนักเตะตัวเล็กที่คล่องนะครับเพราะว่ามี skill passive เกี่ยวกับ Marseille Turn ก็คือการหมุนตัวครับใครชอบเล่นท่านะครับตัวนี้เล่นไปเลยครับเล่นท่าได้ค่อนข้างพลิ้วมากๆเลยนะครับแล้วก็ครองบอลได้ดีนะครับการเลี้ยงบอลเนี่ย หนึ่ง สอง หนึ่ง สองเนี่ยผมว่าเป็นตัวที่ขับเคลื่อนบอลได้ค่อนข้างดีมากๆเลยสำหรับกองกลางนะครับผมและก็ในเรื่องของการทำเกมนะครับพูดไปแล้วว่าเมื่อกี้ส่งบอลดีนะครับแล้วก็เป็นนักเตะที่คล่อง นะครับใช้ความคล่องตรงนี้แหละครับเลี้ยงหลบปุ๊บแทงทะลุช่องให้กับกองหน้าก็ได้หรือว่าเปิดให้กับปีกซ้ายหรือว่าเปิดให้กับปีกขวาก็สามารถทำได้ และก็สกิล passive ครับค่อนข้างครบเครื่องนะ มีทั้ง one touch pass นะครับ มี through passing ด้วยนะครับ แล้วก็ weighted pass ซึ่งสอดคล้องแน่นอนครับสำหรับการทำเกมเกี่ยวกับ VERRATTI นะครับผม และก็ในเรื่องของความเร็วนะครับผมว่า VERRATTI ก็เป็นนักเตะที่มีความเร็วนะครับ มองว่าไม่ช้าได้เลยนะสำหรับ VERRATTI ครับ มีพลังกระชากหรือว่าการออกตัวเนี่ยสูงถึง แปดสิบหก ผมว่าสูงนะสำหรับกองกลางที่รูปร่างเล็กแบบนี้นะครับ แล้วก็ค่อนข้างกระทัดรัดเนี่ย ผมว่าไปกับบอลได้ดีเลยแหละ อาจจะกระชากได้บ้างบางครั้งนะครับสำหรับ VERRATTI และก็ในเรื่องของความแข็งแกร่งอย่างเงี้ยร่างกายอย่างเงี้ยผมว่าเป็นตัวที่ยังไงก็บางนะครับความแข็งแกร่ง เจ็ดสิบสี่ balance เนี่ยอาจจะมีนะ เก้าสิบสอง แต่ผมบอกเลยว่าบางมากๆ ถ้าเจอพวกวิเอร่า คาเซมิโร่อย่างเงี้ย ควินเดบอยก็เอาเถอะนะครับ ต่อกรยากว่ะ จริงๆนะครับ นอกจากคุณผู้ชมเป็นคนที่ชอบเล่น full team อย่างเงี้ย full ปารีส full อิตาลีอย่างเงี้ย ผมว่า work แน่นอนสำหรับเอาไปเล่นแบบ full team นะครับ ลง ranking ก็ลงได้นะ ก็คนเก่งอะทำอะไรก็เก่งถูกไหมล่ะ สมมุติผมเล่นไม่เก่งอย่างเงี้ย ก็อาจจะเลือกใช้ตัวอื่นที่รู้สึกว่าแบกทีมได้เยอะกว่าประมาณนั้นละกันนะครับผม และก็ในเรื่องของสกิล passive นะครับ ผมคัดมาจาก สิบ สกิลเนี่ยมีแค่ ห้า สกิลเท่านั้นที่มองว่ามีประโยชน์ครับ จะเป็นการหมุนตัวนะครับ Marseille Turn มี one touch pass กับการเล่นบอลแรกได้ดีนะครับ มี through passing นะครับแทงทะลุช่องแล้วก็ weighted pass การเปิดบอลแบบมีน้ำหนักนะครับ แล้วก็แถมไปก็คือ low weighted pass ที่จะเปิดแบบติดสกรูหน่อยสำหรับ VERRATTI ครับ เป็นตัวที่ทำเกมเนี่ยผมบอกเลยว่า The best แน่นอนสำหรับเรื่องของการทำเกมครับ แล้วก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ